สวัสดีค่ะวันนี้สตางค์กับคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะพามากินยำหมึกกล้วยกันค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ยำปลาหมึกกล้วยฝีมือคุณแม่ทำเองเลยนะคะ
อร่อยสุดๆเลย
อ่า
โอ
นี้่
ยหน้าตาน่ากินมาก
สีสันน่ากินมาก โอ้เยอะจังเลยเนาะนี่เราจะกินไม่หมดเท่านี้พอนะคะ
ๆค่ะ อุ้ยน้องสตางค์อยากลองชิมแล้วค่ะ
ค่ะ อ้าวทานเลยค่ะ
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ ขอลองซดน้ำก่อน
ค่ะมากินด้วยกันนะคะยำหมึกกล้วยค่ะ
เปรี้ยวถึงใจแซ่บอีหลีเด้อ
นี่น้ำสีสัน มาลองชิมน้ำก่อน
อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยค่ะเปรี้ยวหวานกำลังพอดีเลยค่ะ
นี่ค่ะ อ่ะกัดแตงกวา
กรอบไหม
กรอบมากๆเลยค่ะ
ปลาหมึกสดจะไม่กรอบมีรสชาติ กรอบๆนะคะ
อุ้ย นี่แดงๆเลย
ผักสลัด
คุณแม่คะขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะหมึกกรอบๆเลยนะคะ
มะเขือเทศค่ะ
เผ็ดไหมคะน้องสตางค์เผ็ดไหมลูก เผ็ดไหมคะนิดหน่อย
เผ็ดๆนิดหน่อยค่ะ
เนาะ น้องสตางค์ไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ
อืม สดน้ำค่ะ น้องสตางค์ขออนุญาตกินน้ำนะคะ มากินกันต่อเลยค่ะ
ตำปลาหมึกของเราออกรสชาติออกเปรี้ยวหวานนะคะ ยำปลาหมึกไม่ใช่ตำปลาหมึกแม่พูดผิดนะ
ค่ะ อืม
อืม อืม อืม น้ำยำแซ่บมาก
อืม
มันติดกันนะคะ
มาคุณแม่กินคำสุดท้ายเลยค่ะ
มันสองอันติดกันนะ อืม
อืม มาน้องสตางค์ขอลองซดน้ำด้วยค่ะ
นะคะ อืม
อืม
สดมาก ถ้าปลาหมึกไม่สดจะเหนียวนะคะ
ค่ะ
นะคะคำสุดท้ายค่ะ
อิ่มแล้วค่ะน้องสตางค์กับคุณแม่นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะน้องสตางค์กับคุณแม่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องสตางค์กับคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้น้องสตางค์กับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย